สวัสดีค่ะ คุณแม่สายสตรองทุกท่าน และผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านที่กำลังติดตามคุณแม่สายสตรองนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ใกล้ชิดหัวใจแม่ที่สุด นั่นคือเรื่องของความคาดหวังในตัวลูกค่ะ และเราจะมาทำความเข้าใจว่าทำไมความคาดหวังที่มาจากความรัก จึงเป็นเหมือนเงาที่คอยบดบังความสุขที่แท้จริงของลูกและของเรา โดยใช้หลักปัญญาในพละห้าเป็นเครื่องนำทางค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง ความคาดหวังในตัวลูกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ เราอยากให้ลูกประสบความสำเร็จ อยากให้ลูกเป็นคนดี อยากให้ลูกมีอนาคตที่สดใส ความปรารถนาเหล่านี้ล้วนมาจากความรักที่บริสุทธิ์ของเราค่ะ แต่ถ้าความคาดหวังนั้นมากเกินไป มันก็จะกลายเป็นภาระที่หนักอึ้งที่ลูกต้องแบกรับไว้ และนั่นจะนำไปสู่ความทุกข์ทั้งของเราและของลูกค่ะ การที่เราจะรักลูกอย่างมีปัญญาได้นั้น เราต้องเริ่มต้นจากการแยกแยะความรัก ออกจากความคาดหวังค่ะ ความรักคือการที่เราปรารถนาให้ลูกมีความสุขในแบบที่เขาเป็น แต่ความคาดหวังคือการที่เราปรารถนาให้ลูกเป็นไปตามแบบที่เราต้องการค่ะ ความคาดหวังที่มากเกินไป คือเงาที่บดบังความสุขของลูกค่ะ จงฝึกใช้ปัญญาในการแยกแยะความรักออกจากความคาดหวัง เพราะนั่นคือหนทางสู่การรักลูกอย่างมีสติและมีอิสระค่ะ
เรามาต่อกันที่ตอนของความคาดหวังในตัวลูก ปล่อยให้เขาเป็นอย่างที่ควรเป็นกันนะคะ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกที่หลักธรรม อนัตตาค่ะ อนัตตา คือ ความไม่ใช่ตัวตน คือการที่ทุกสิ่งไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง และลูกของเราก็เช่นกันค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง เราทุกคนต่างก็รู้สึกว่า ลูกเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตของเราใช่ไหมคะ เราอยากให้ลูกเป็นไปตามแบบที่เราต้องการ เราอยากให้เขาทำตามคำแนะนำของเราทั้งหมด แต่จริงๆ แล้ว ลูกของเราก็เป็นบุคคลหนึ่งที่มีชีวิตเป็นของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเอง และมีเส้นทางชีวิตที่ต้องเดินด้วยตัวเองค่ะ การที่เราไปยึดมั่นว่าลูกเป็นของเรา แล้วเรามีสิทธิ์ที่จะบงการชีวิตเขา จะนำไปสู่ความทุกข์เมื่อลูกไม่เป็นไปตามที่เราต้องการค่ะ ทุกข์จากการที่เราต้องเห็นลูกทำผิดพลาด ทุกข์จากการที่เราต้องเห็นลูกเลือกเส้นทางที่เราไม่เห็นด้วย นั่นเป็นเพราะเราไปยึดมั่นว่าลูกต้องเป็นไปตามที่เราคิดเท่านั้นค่ะ ฉันจำได้ว่าช่วงที่ไผ่ ลูกชายของฉัน เลือกที่จะทำกิจกรรมบางอย่างที่ฉันไม่เห็นด้วยค่ะ ตอนนั้นฉันรู้สึกโกรธและไม่พอใจมากๆเลยค่ะ เพราะฉันคิดว่าสิ่งที่ฉันเลือกนั้นดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่า การที่เรามีอนัตตา จะช่วยให้เราปล่อยวางจากการยึดมั่นนี้ได้ค่ะ ฉันยอมรับว่าไผ่มีชีวิตเป็นของตัวเอง และฉันทำได้แค่ให้คำแนะนำเท่านั้น ส่วนการตัดสินใจสุดท้ายเป็นของเขาค่ะ ลูกไม่ใช่ส่วนขยายของเรา เขาคือบุคคลที่มีชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ จงยอมรับหลักอนัตตา ว่าเราไม่สามารถบงการชีวิตเขาได้ และให้พื้นที่เขาได้เติบโตในแบบที่เขาเป็น เพราะนั่นคือการเคารพในความเป็นมนุษย์ของลูกค่ะ
เรามาต่อกันที่ตอนของความคาดหวังในตัวลูก ปล่อยให้เขาเป็นอย่างที่ควรเป็นกันนะคะ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกที่อวิชชา หรือความไม่รู้ที่แฝงอยู่ในความคาดหวังของเราค่ะ ความไม่รู้ในที่นี้คือความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ความไม่รู้ว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างแท้จริง และความไม่รู้นี้เองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราปรุงแต่งความคิดของเราให้ยึดติดในความคาดหวังที่ผิดพลาดค่ะ ลองนึกภาพตามฉันนะคะ บางครั้งเราก็คาดหวังให้ลูกเป็นไปตามที่เราคิด เพราะเราเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา แต่จริงๆ แล้วเราไม่ได้รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เราไม่ได้รู้เลยว่าเส้นทางที่เราเลือกนั้น จะนำความสุขมาสู่เขาได้จริงหรือไม่ การที่เราคาดหวัง โดยขาดการพิจารณาไตร่ตรอง นั่นแหละค่ะ คืออวิชชาที่ซ่อนอยู่ในใจของเราค่ะ ฉันจำได้ว่าช่วงที่ฉันอยากให้ไผ่ ลูกชายของฉัน เป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดค่ะ ฉันพยายามที่จะให้เขาเรียนพิเศษมากมาย และคาดหวังให้เขามีผลการเรียนที่ดีที่สุด ตอนนั้นฉันคิดว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่ไผ่ต้องการจริง ๆ คือความรัก ความเข้าใจ และเวลาที่มีคุณภาพจากแม่ค่ะ การที่ฉันคาดหวังให้เขาเป็นไปตามที่ฉันต้องการ กลับทำให้เขารู้สึกกดดันและไม่มีความสุขค่ะ อวิชชาในใจแม่คือความไม่รู้ที่สร้างความคาดหวังที่ผิดพลาดค่ะ จงใช้ปัญญาในการมองเห็นความจริงว่า อนาคตไม่แน่นอน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การที่เราได้มอบความรักและความเข้าใจให้กับลูกของเราในปัจจุบันค่ะ
เรามาต่อกันที่ตอนของ ความคาดหวังในตัวลูก ปล่อยให้เขาเป็นอย่างที่ควรเป็นกันนะคะ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกที่ หลักธรรม ปัญญาค่ะ ปัญญาคือความรอบรู้ หรือการมองเห็นความจริงตามที่เป็นจริง ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักพละห้าที่เราเคยคุยกันไปแล้วค่ะ
การที่เราจะปล่อยวางความคาดหวังในตัวลูกได้นั้น เราต้องมีปัญญาค่ะ ปัญญาที่ว่านี้คือการที่เราเห็นความสามารถที่แท้จริงของลูก ไม่ใช่ความสามารถที่เราอยากให้เขาเป็นค่ะ ลูกของเราทุกคนล้วนแล้วแต่มีความสามารถที่แตกต่างกันไป และการที่เราได้ค้นพบความสามารถที่แท้จริงของลูก คือการที่เราได้มอบโอกาสให้เขาเติบโตในแบบที่เขาเป็นค่ะ ลองนึกภาพตามฉันนะคะ ถ้าเราคาดหวังให้ปลาบินได้ ปลาตัวนั้นก็คงจะไม่มีความสุขเลยใช่ไหมคะ เช่นกันค่ะ ถ้าเราคาดหวังให้ลูกเป็นไปตามที่เราต้องการ ลูกก็คงจะรู้สึกกดดันและไม่มีความสุข การที่เราใช้ปัญญาในการมองเห็นความสามารถที่แท้จริงของลูก จะช่วยให้เราสนับสนุนเขาได้อย่างถูกทางค่ะ ฉันจำได้ว่าช่วงที่ไผ่ ลูกชายของฉัน ไม่ได้สนใจเรื่องเรียนมากนักค่ะ แต่เขามีความสามารถในการวาดรูปมากๆเลยค่ะ ตอนแรกฉันก็รู้สึกไม่สบายใจค่ะ เพราะฉันอยากให้เขาตั้งใจเรียนมากกว่านี้ แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่า การที่เราใช้ปัญญาในการมองเห็นความสามารถที่แท้จริงของลูก จะช่วยให้เราสนับสนุนเขาได้อย่างถูกทางค่ะ ฉันจึงตัดสินใจที่จะสนับสนุนให้ไผ่ได้เรียนรู้ และพัฒนาความสามารถในการวาดรูปของเขาอย่างเต็มที่ค่ะ ปัญญาคือพลังที่จะช่วยให้เราเห็นความสามารถที่แท้จริงของลูกค่ะ จงใช้ปัญญาในการมองเห็นคุณค่าในตัวลูกของเรา ในแบบที่เขาเป็น และสนับสนุนเขาให้เติบโตในเส้นทางที่เขาเลือก เพราะนั่นคือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริงของลูกคุณค่ะ
เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของความคาดหวังในตัวลูก ปล่อยให้เขาเป็นอย่างที่ควรเป็นกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจหลักปัญญาในพละห้าและอนัตตาไปแล้ว ในตอนนี้เราจะมาสรุปกันว่า การรักลูกอย่างมีปัญญา นั้นมีความหมายที่แท้จริงอย่างไรค่ะ การรักลูกอย่างมีปัญญา คือการที่เราได้มอบอิสรภาพให้กับลูกค่ะ อิสรภาพที่จะได้เติบโตในแบบที่เขาเป็น อิสรภาพที่จะได้ทำผิดพลาด และอิสรภาพที่จะได้เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง การที่เราได้ปล่อยวางความคาดหวังในตัวลูก ไม่ได้หมายถึงการที่เราไม่รักเขาเลยนะคะ แต่มันคือการที่เราได้รักเขาอย่างแท้จริง รักในสิ่งที่เขาเป็น และยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของเขาค่ะ ฉันเชื่อว่าการที่เราได้นำหลักปัญญามาปรับใช้ในการเลี้ยงดูบุตรอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณแม่สายสตรองทุกคนสามารถเป็นแม่ที่แข็งแกร่ง มีความสุข และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกของเราได้ค่ะ เพราะเมื่อลูกได้เห็นว่าแม่ของเขารักและยอมรับในตัวเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข เขาก็จะเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ และมีความสุขอย่างแท้จริงค่ะ บทสรุปสุดท้าย จงรักลูกอย่างมีปัญญา ปล่อยให้เขาเป็นอย่างที่ควรเป็นค่ะ จงเชื่อมั่นในพลังของลูกของคุณ และให้พื้นที่เขาได้เติบโตในแบบที่เขาเป็น เพราะนั่นคือหนทางสู่การเป็นแม่สายสตรองที่แท้จริง ที่สามารถสร้างความสุข ความสงบ และความงดงามให้กับชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ